ฮ่าสวัสดีครับทุกคนก่อนกลับบ้านวันนี้พี่กิตแวะสำรวจของใหม่อยู่เซเว่นนะอ่ะมาล่าดูซะหน่อยเขาว่ามีของใหม่นะอ่ามาดูที่ตู้แดงเลยครับทุกคนแถวนี้มีตู้แดงซะด้วยอ่ะมีรถอะไรมาดูกันเลยครับอู้อะไรเนี่ยเอาออกเอาออกหู Limited Edition Series สิบ แบบล้อโตโอ้โหหลายคันเลยครับทุกคนเออยังไม่โดนใจอ่าแล้วตรงนี้ก็มีปอร์เช่สีลุงรอบก่อนครับทุกคนอื่นๆก็ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวแวะดูตรงนี้หน่อยเขาชอบเอามาวางไว้ตรง shelf นี้ทุกคนอ่ะมาดูมีอะไรใหม่ๆไหมเฮ้ยดีไง Limited Edition Series สิบแม่ Ford Raptor ทุกคนแม่อย่างแจ่มคันเนี้ยอือจัดจัดจัดอ่ะอื่นๆก็มีเรโนครับทุกคนเรโนตัวนี้อ่าตัวนี้เนี่ยซีรีส์สิบมันจะมีด้วยกันหกคันนะครับทุกคนนะวันนี้พี่กิตจัด Ford Raptor ไปก่อนแล้วทุกคนคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเนี่ยใครชอบไปจัดกันได้แถวนี้มีอะไรเพิ่มโอ้ยเซ็ตหกสิบปีกล่องเหล็กสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโอเป็นเรโนไฟเดียวอ่ะเอาวางไว้นี่ก่อนหา อาร์ สามสี่ ให้ได้ก่อนแล้วกัน <laughs> นะอ่ะรอบนี้ก็จัด Ford Raptor เจมแจมอ่าเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ครับทุกคนนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอ่าไปจ่ายกันได้นะครับนี่ครับได้มาแล้วโคตรสวยนะครับสำหรับ Ford Raptor ของซีรีส์สิบครับเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ